กินแบบไหนล่ะ
โอเคครับ กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้ทุกคนว่าตรงไหนเปลี่ยนไปครับ ถ้าสังเกตดีๆแล้วข้างล่างเราจะมีผลพิษใช่ไหมครับ
เย็น
ใช่แล้วครับ เราสุ่มไปสุ่มมามันได้เฉย เพิ่งได้เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว นะครับ โอ้ตอนนี้ขอไปรับ quest ก่อน อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นอันถ่ายที่เทพที่สุดแล้วแหละ แต่ไม่ครับมีเทพกว่านี้ เลเวลสามร้อยกว่า แต่ว่าผลนี่มันกากกว่าดีนะ โอ้โอ้แต่ว่าดูเขาดูครับ อนาคตอาจจะทำเกี่ยวกับซีรีส์นี้ก็ได้นะ
อ่า งามงาม
งั้นขอตั้ง
อยาก
ชื่อเรื่องนี้ว่าผลพิษฟาร์มเดอะซีรีส์นะ น่าก็จะทำเป็น part เป็น part เป็น part ไม่แน่นะ วันนี้อาจจะได้สักสอง skill ก็ได้นะ แล้ววันพรุ่งนี้ Toxic Fog อันที่มันต้องใช้สองร้อย mastery นะครับ มันก็คือเป็นหมอก หมอกพิษ โคตรตึง เอวข้างหลังข้างหลัง โอ้โห ทุกคนเตะเตะเตะ หาเรื่องโอ้ ตูม
อุ่นอะไรที่อุ่นแล้วบอก
ทุกคนล่อมันให้อยู่ตรงนี้นะเว้ยเว้ยเว้ย
อ่าสัก
เออเออ มัน
แมวละแมวละ
อือฮึคุณคือแมว
เหมือนแมว
แมวแล้วแยกเขี้ยว เอ้ย
อืม
ใกล้ตายแล้วครับ เลือดเหลือสองร้อย เลือดเราเยอะ แล้วก็พลังงานเยอะเพราะว่า โอ้
นะ
เพราะว่ามี มีอันนี้ครับ
กินแล้วค่ะ
หมวกซานต้า เอล เอเอเอ เอ
ค่าไฟจ่ายแล้ว พรุ่งนี้ออมสินนะจ๊ะ
ตู
อย่าลืม
ม เออเออ เสียงลำโพงมันอาจจะแปลกไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันพังแล้ว เออ เออ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนอนนะครับ เป็นหนอนแต่มี damage แล้วมันก็จะระเบิดใช้ได้สักพัก อันนี้เราระเบิดออกมาเอง ทุกคนนอนโคตรโกงเลยผลพิษ อือหือ เป็นมังกรพิษ Toxic Dragon นะครับเนี่ย โว้ รวดเร็ว ฆ่าง่ายๆ
มันเย็น
แค่เดินผ่านมันอ่ะ มันก็ตายแล้วเนี่ย ขังมันไว้ในวง ขังมันไว้เลยนี่ โอ้ม วันนี้เราออกมาเองนะครับ เพราะว่ารู้สึกมึนหัว แล้วตรงนู้นใคร โอ้ ล่อให้มันมาอยู่ในวงพิษเรา แล้วมันก็จะโคตรทรมาน โอ้ ถูกฟันเข้าให้ละ โอ้โหโคตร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 โค
คุณมันไม่อร่อยบอกที่ไม่กินแบบนี้
ตร
ฮะ ฮะคุณ
ฮะ
มันไม่อร่อยบอก
ใช่ มันไม่เหมือนแต่เก่า นิดนึง หมูมันไงตัวหมูมันอ่ะ
เออหมูมันนิ่ม
โอ้
แต่แล้วแต่ของเคยกินเหล้าก็
โอ้
หมูสันนอกเย็นตาโฟนะ
ไปถึงแล้ว มีเสียงเพลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้องฟัง โย
นะ
ตูด
ตาเจ้า
วิ่งเข้าไปชน ถ้าเราไม่โดนตีมันก็จะไม่ระเบิด ตอนนั้นเหมือนจะเป็นหนอนนะ ตอนนี้มัน rework เป็นหน้ามังกร เราไปฆ่าบอสได้แล้ว แต่ โอ้ เฮ้ย มันยังไม่ตายอีก อืม เพลงจบละ เออ เอ้ย ออกมาจากมังกร มังกรมันก็ทำให้เราบิน ได้นะ quest ต่อไปของผมคืออะไรครับ ขอเพิ่มเสียง เอาหนึ่ง แกรับนี่ไปซะ แล้วแกก็ปราบมันให้ได้ โอเคครับ เวลมันร้อยสามสิบห้าแต่เราได้ใช้คือร้อยสามสิบ อ๋อ ก็จำผิดเองนะ โอ้ โอ้ เฮ้ยมันตามเราด้วยแต่มันแล้วมันก็จะ drop ผ้าคลุมให้เราด้วย มันข้ามมาเป็นโซโลเลย แสดงว่ามันคืออดีตโซโลไหมเนี่ย หมู่เดียวกันกับโซโลหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ครับ ตะเกียง ระเบิด การสู้กับไอ้ตัวนี้มันก็ละยากอยู่นะ ให้มันมาให้มันมา โอ้เออ โดนขึ้นดาบมากกว่า อืม โอ้ โอ้ใกล้ตายแล้ว ให้น้อง มังกรหน้าพิษ โอ้
เจว่า
ฆ่ามันได้แล้วครับ
ว่าสมุยน่ะมรส
บาดเจ็บอยู่นะ
ข้อสามแยกนั่นเนาะ
ให้เราอัพตามเวลนะครับมันจะไม่เสื่อม โอ้ ตรงนี้ก็เป็นร้านค้าที่ไม่รับเลย มีรับหนึ่ง จะได้ไปสุ่มตอนนั้นนะครับนี่ก็คือเทคนิคสุ่มได้ผลพิษนั่นก็คือ ให้เราเดินเข้าไปแบบเรียบร้อยใส่เกราะเดินไปแบบชิวๆแบบนี้นะครับเดินไปต่อหน้าแล้วก็รีบสุ่มผลเลยไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วแค่นี้เราก็จะได้ผลพิษ หมดแล้วครับ แต่ตอนนี้เราขอ ไปดูก่อนว่าตอนนี้ มันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่เหลือเวลาอีกนานไหมในการไปสุ่ม โอเคตอนนี้ก่อนละนะเพราะว่ามันเข้ากับอีเวนต์มากที่สุด ตอนนี้เราได้ผลมาเลยนะ อ๋อผลผลในนี่ผลบาเรีย แดงเป็นมังกร มังกรบินมาละ นี่ผมคือกัดผมคือกระปอมม่วง โอ้โห ตั้งหนึ่งชั่วโมง คงไม่ระเบิดตอนนี้หรอก
ก็หลงมาหาที่แต่หลง
ในตอนนี้ที่เราบินได้แล้วนะ
ทำการนี้ถือว่า
แล้วก็บินไปเกาะลิงเลย มันคงไม่ระเบิดกลางทางเนาะ นั่นไงเกาะลิงใช่ไหม อ้าวระเบิดแล้ว เออช่วยด้วยช่วยด้วย บิน
เจ้าคุณได้ยินเสียงมัน
นั่นไงเกาะลิง ใช้มันได้สักพัก และอย่างมันรีเร็วด้วย เข้าเกาะลิงมาแล้ว
คุณยังไม่เจอเหรอ
อืมได้
นี่เราไม่เจอ อืม
กินยาก
เอ้า คนเดิมนี่ แป๊บนึงครับ ขออนุญาต โซนี่ โอ โอเค โอ้โห
กินไหมนี่นมฮอกไกโดนี่
ขาดตังค์อีกเป็นหมื่น
คุณคุณคุณนี่นมฮอกไกโดมาไหนคุณคุณไหน
อีกรอบอ่ะ
คุณไปสวนของปู่ไปไปอุ้มน้ำไปสูบเอาน้ำใส่ปาล์มไปสวนปาล์มคุณเนี่ย ไปดูแลเอาเด้อ
ถึงปลายไปไหม
ไปจนมันไปเลย
แต่ไม่เป็นไร
อยู่เฝ้าปลายเด้อ
แล้วก็น้ำน้ำก็น้ำแห้ง
อินโดนีเซีย I am Thai
อะไรที่คุณมาเล่นกับกู
ที่เขาหน่อยจะนอน
ไต้หวัน Thailand ว้าว
สีว่าอื่นกันมา สองเมื่อนั้น
นั่นคือไม่ห้าไปไม่เดินไม่ขึ้นไปดูทำนี้เลย มันเบิ่งของมัน
บวชนี่ภาษาของในสีรองพื้นเลย
มีข้างนี้นะ เขาที่
แล้ว เวลา
ตีเลยค่ะ
โอเค
สีรองพื้นมันแบ่งมาได้แล้วระหว่างมันพ่อ ตอนนี้เอาว่าเป็นหาก่อน เป็นบ่อนนะครับ ก็ไม่ใช่มีพ่อเขาไม่พ่อเขาขึ้นมาในแค่ ของ ที่เริ่มมากิน กินเลย เนาะปลาเค็มบอก
นะได้อย่าง
อืม มามา
คลิปแล้ว